วันนี้มี whale หรือวาฬเนี่ยช้อนซื้อ Ethereum ไปในปริมาณที่เยอะมากพอสมควรเราลองมาติดตามสถานการณ์ของ cryptocurrency และก็ Bitcoin รวมถึงอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆ ในวันนี้กันนะครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something tea.
สวัสดีเพื่อนชาวคริปตีคาเรนโซ เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องฟรีคริปโตมาเสนอแนวคิดและมุมมองเกี่ยวกับกราฟ ในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เดือนหนึ่ง เวลาประมาณหกโมงครึ่งเวลาที่ผมกำลังอ่านอยู่ ซึ่งกราฟจะมีการเปลี่ยนแปลงครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารต่างๆ มาอัปเดตแนวโน้มทิศทางตลาดเกี่ยวกับ cryptocurrency และก็บิตคอยน์ในวันนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันเลยนะ แล้วก็จะมาอัปเดตกราฟ บี ที ซี แล้วก็ Ethereum เล็กๆ น้อยๆนะครับ โอเคครับ ไปฟังกันเลย อันดับแรกเรามาดูในส่วนของ Bid Offer กันก่อนเลยนะครับ ซึ่งในช่วงของวันนี้เนี่ย ในช่วงของวันพรุ่งนี้สิ ที่ผมได้อัปเดตข่าวสารไป ซึ่งจะมีสัญญาณออปชันที่จะหมดอายุในวันที่ สิบสี่ ที่เอ่อที่เขาได้มองไว้นะครับ ถ้ามันสูงกว่า สี่หมื่นหกพัน เนี่ย เขาถึงจะได้กำไร และ Put Option ที่ สี่หมื่น ต่ำกว่า สี่หมื่นสองพัน เขาถึงจะได้กำไร ฉะนั้นแล้วราคาในวันนี้เพื่อนๆก็จะเห็นได้ชัดเจนว่ามันวิ่งอยู่โซนกลางๆ ซึ่งแน่นอนครับ แนวรับที่สำคัญก็เป็นแนวรับที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน นี่แหละ และแนวต้านที่สำคัญก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน จนถึง สี่หมื่นห้าพัน โดยประมาณ ฉะนั้นก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าราคาในวันนี้เนี่ยมันจะวิ่งไปทิศทางไหนนั่นเอง แต่ผมมองว่าไอ้ ผ่าน สี่หมื่นห้าพัน ไปเนี่ย อาจจะดูแบบยากหน่อยนะ เพราะมันเป็นแนวต้านที่สำคัญแล้วเราเพิ่งจะวิ่งมา test แค่ไม่กี่ครั้งนั่นเอง ผมก็เลยมองว่ามันอาจจะเป็นส่วนที่เกิดขึ้นได้ยากหน่อยที่จะทะลุ สี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์ไปได้ในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นั่นเอง แต่ว่า ก็อะไรก็ไม่แน่นอนในโลกของ cryptocurrency นะครับ เขาได้บอกว่าตอนนี้ บี ที ซี เนี่ยนะครับได้หลุดลงมาตอนที่ สามหมื่นเก้าพัน เนี่ยนะครับเป็นแนวรับตอนนั้นทิ้งไส้ไว้ และมาย่ำตรงนี้เป็นบริเวณแนวรับถัดไปนะครับที่ สี่หมื่นสองพัน โดยประมาณ ซึ่งมันได้มีการกลับตัวอย่างชัดเจนนะครับ เป็น curve ขึ้นเลยนะ curve ขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพันแปดร้อย ซึ่งเขายังมองว่ามันน่าจะเติบโตไปได้อีกนะครับ เป้า target ต่อไปเนี่ยเขามองว่า จะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน หกร้อยเก้าสิบ โดยประมาณ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเป็นเป้าที่ใกล้กับ สัญญาณของออปชันที่จะหมดอายุในวันพรุ่งนี้เลยทีเดียวนะ ฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ขนาดในมุมมองของเขาเนี่ยเขาจะมองว่ามันจะเติบโตไปได้เลย ฉะนั้นก็ยังคงเป็นไปได้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ โอเค มาดูในส่วนของต่อไปของ Plan C เขาได้มองว่าแต่ละ cycle เนี่ยมันมีจุดต่างๆนะครับ รวมถึงระดับของ long term holder ที่ระดับ สี่สิบ ยี่สิบ สิบ แล้วก็ สอง สี่ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็คือไอ้ โมเมนตัมสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นไปสูงๆเมื่อไหร่เนี่ยหรือตัดจากจุดต่ำสุดขึ้นไป เหนือสี่เมื่อไหร่ มันเริ่มจะเป็นแนวโน้มหรือทิศทางบวก หรือกราฟอาจจะมีการเติบโตนะครับ เติบโตในทิศทางบวกนั่นเองนะครับ อันนี้ซึ่งมันสูงกว่าสี่ไป จนไปแตะที่ระดับประมาณ สามสิบแปด โดยประมาณในปี สองพันสิบสาม ซึ่งมันก็เหมือนแบบไอโซนสีแดงๆด้านบนเนี่ยมันก็เหมือนเป็นโซนที่ควรเอาควรขายแล้วคือเหมือนเป็นจุด top สุดแล้วนะครับ อะไรประมาณนี้แต่จุดสูงๆเนี่ยก็คือว่าไอ้หกถึงสิบเนี่ยก็สูงแล้วนะอาจจะเป็นพิจารณาการขายได้แล้ว แต่ไอ้ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยก็ควรที่จะเป็นจุดขายได้แล้วนั่นเอง จุดขายทำกำไรอะเนาะ ซึ่งถ้ามันปรับต่ำลงมานะครับ ก็มีแนวโน้มนะครับในราคาของ Bitcoin หรือ cryptocurrency ในช่วงนั้นนะจะมีการปรับตัวลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากมีการขายทำกำไรไปแล้วเนาะราคาก็ได้มีการพักตัว sideway พักตัวลงมา ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ซึ่งถ้ามันลงมาต่ำกว่าสี่เนี่ยมันก็มีแนวโน้มเป็นขาลง แต่ในทางกลับกันในปี สองพันสิบสาม จนถึง สองพันสิบสี่ มันมีการปรับตัวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งซะงั้น นะครับ ปรากฏว่ากลับมาเหนือ ยี่สิบ ได้อีกครั้งก็คือเป็นจุดขายอีกครั้งหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วหลังจากนั้นเป็นจุดขายเนี่ยก็เป็นตลาดหมีมาระยะเวลายาวนานเลยทีเดียวนะครับร่วงลงมานะครับในส่วนของ long term hold ลงมาสัก ศูนย์จุดสี่ เลยทีเดียวนะครับ แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้น ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ก็ผุดจากใต้ดินนะครับโซนสีเขียวๆเนี่ยหรือเป็นโซนที่น่าเข้าซื้อนั่นเองนะครับ ก็กลับขึ้นมานะครับจนสูงกว่า สี่ ก็กลายเป็นนะครับตลาด bull run อีกรอบหนึ่งที่แข็งแกร่งนั่นเอง ปรากฏว่าไปสูงกว่า ยี่สิบ ก็เป็นจุดขายทำกำไรนั่นเองอ่าผมรวบรัดตัดตอนมาเลยจนถึงโซนปัจจุบันนี่แหละ ในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงต้นปีเนี่ยเราได้มีการกลับจากใต้ดินมาเหนือ สี่ ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วไปสู่บริเวณโซนที่ หก เจ็ด หก แปด ถึง สิบ จนถึง ยี่สิบ เนี่ย แต่เราไปถึงแค่ประมาณ สิบ แค่นั้นเอง เราไม่ผ่านไปถึง ยี่สิบ แสดงว่าจริงๆแล้ว มันค่อนข้างที่ยังไม่ได้แบบ bull run จ๋าๆเหมือนในสอง สอง cycle ที่ผ่านมา แต่ในทางกลับกันที่มันน่าจะเป็นกังวลอยู่ก็คือว่าในโซนที่วัดใจต่ำกว่า สี่ ตอนนี้เนี่ยมันจะลงไปต่ำกว่า สองไหม ซึ่งถ้าลงไปต่ำกว่า สองเนี่ยมันจะยิ่งเป็นการ confirm ขาลงที่แข็งแกร่งอย่างชัดเจน ซึ่งแล้วมันก็จะหลุดร่วงลงไปใต้ดินอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็จะทำให้ราคาหลุดร่วงไปเช่นเดียวกัน จุดวัดใจเลยก็คือนะครับมันจะเป็นเหมือนปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ หรือเปล่าที่เมื่อมันต่ำกว่า สี่ แล้วมันสามารถ กลับหัวขึ้นไปข้างบนได้ ซึ่งเป็นการทำ all time high รอบใหม่ใน cycle นั้น แต่ในทางกลับกันถ้ามันกลับมุดหัวลงมาได้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ที่มันร่วงลงมาใต้ดินแล้วก็เป็นตลาดหมี มาโดยปริยายนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องมาลุ้นกันครับว่า ในส่วนของโมเมนตัมตรงนี้เนี่ยมันจะไปทิศทางไหน มันจะกลับตัวได้ไหม ผมก็ภาวนาสวดมนต์ให้มันกลับตัวได้แล้วกันนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูในส่วนของเกี่ยวกับข้อมูลจากทาง Glassnode ซึ่งมันจะเปรียบเทียบใน สาม cycle ปี สองพันสิบสาม สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ cycle ปัจจุบันปี สองพัน พันยี่สิบสอง ซึ่งผมให้ดูปี สองพันสิบสาม ก่อน Realized Profit Realized Loss แล้วก็ในส่วนของ Dominance Flow นะครับ สาม อย่างประกอบกันปี สองพันสิบสาม นะครับอ่าผมพูดง่ายๆแล้วกันใน indicator ตัวนี้นะครับ มีการทำจุดสูงสุดรอบหนึ่ง จากฐานฐานเนี่ยแล้วพุ่งขึ้นมาสูงๆรอบหนึ่ง จากฐานฐานพุ่งมาสูงๆรอบหนึ่ง จากฐานฐานพุ่งมาสูงๆรอบหนึ่ง ถ้ามันพุ่งแบบนี้สามอัน แสดงว่าจริงๆแล้วมันเป็นจุดทำกำไร ณรอบนั้นๆนั่นเองก็คือปุ๊บนะครับขายทำกำไรแล้วร่วงลงมา หลังจากนั้นก็จะเป็นการพักตัวหรือเป็นตลาดหมี ซึ่งจะเห็นได้ว่าโมเมนตัมเนี่ยสามอย่างเนี่ยมันจะ sideway แบบนิ่งๆ นิ่งๆ ด้วย volume ที่สูงพอสมควร สาม อย่างพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง ก็หมายถึงเป็นจุดทำกำไรอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้ในปี สองพันสิบสาม นะ มันทำสองรอบนะเมื่อกี้ อันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ก็ไม่ได้หวือหวาเหมือนกับปี สองพันสิบสาม มากมาย แต่ก็มีขึ้นมานิดๆหน่อยๆ แต่เห็นได้ชัดก็คือรอบที่ สอง หรือรอบตรงกลางนั่นเอง ระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด จนถึง สองพันสิบแปด จะเห็นได้ว่ามันมี volume เข้ามาอย่างชัดเจนนะครับ มันมีมาแล้วรอบหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ระหว่างปี สองพันยี่สิบ จนถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ย รอบหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเกิดอีกรอบหนึ่งก็คือรอบที่สอง ก็คือบริเวณตรงนี้ มันเกิดไปแล้ว ผมก็เลยกำลังสงสัยว่าในสอง cycle ที่ผ่านมาเนี่ย มันจะเกิดแค่ สอง รอบ จากนั้นจะ sideway หรือเป็นตลาดหมีเนี่ย ในระยะเวลาที่นานพอสมควรเห็นไหมครับ หนึ่ง รอบ สอง รอบ sideway นาน อันนี้ หนึ่ง รอบแล้ว อันนี้ สอง รอบแล้ว ฉะนั้นแล้วมันจะเป็นไปได้เหรอที่รอบนี้เนี่ย มันจะกลับตัวได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เออ อันนี้ก็น่าจับตาดูนะ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆพิจารณาดู ผมอาจจะอธิบายผิดหรือเข้าใจผิดก็ได้ เพื่อนๆลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลย โอเค ต่อไปเรามาดูในส่วนของโมเมนตัมต่างๆ เกี่ยวกับกราฟกันบ้าง ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณแนวรับสำคัญแล้ว ที่ประมาณไส้มันเนี่ยที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน โดยประมาณนะครับ ปรากฏว่าเขาให้ดูในส่วนของ อาร์ เอส ไอ แล้วก็ แมค ดี นะครับ ซึ่ง อาร์ เอส ไอ เนี่ยได้มีการมา test เหมือนกันเลย test แบบนี้ปุ๊บ เด้งลงมา test รอบที่สอง เป็นโซนสีแดงๆตรงนี้ ก็คือบริเวณแนวรับสำคัญพอดี แนวรับสำคัญพอดีนะครับ ในขณะเดียวกันหลังจากนั้นเขาก็เลยมองว่ามีโอกาสที่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะ break break ตรงนี้ ตรงนี้ก็ เรียกได้ว่าคือใกล้แล้วนะ อีกนิดเดียวนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นการเบรกออกมาสำหรับ อาร์ เอส ไอ ได้เนี่ย ก็มีแนวโน้มที่ แมค ดี เนี่ยจะกลับตัวเหมือนตรงนี้ กลับตัวเหมือนตรงนี้ แล้วก็อ่อนตัวลง ฉะนั้นถ้า อาร์ เอส ไอ สามารถเบรกแล้วก็ยืนผ่านเส้น trend line แนวต้านตรงนี้ไปได้ ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวได้เหมือนช่วงกลางปี บริเวณตรงนี้ที่ราคานะครับกลับตัวตั้งแต่ สองหมื่นเก้าพัน ขึ้นมาทำ all time high จนถึง หกหมื่นเก้าพัน เลยทีเดียว แต่สิ่งที่สำคัญที่เราแตกต่างกันอยู่ก็คือ volume บริเวณตรงนี้ที่เรากำลังรอ volume ในการเข้าซื้อกลับมาอยู่นั่นเอง ฉะนั้นเพื่อนๆจับตาดูไว้ให้ดีนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของข้อมูลต่อไปแต่ละช่วงในการ halving เนี่ยจะมีโซนสีเขียว สีเหลือง สีแดง ซึ่งจริงๆแล้วโซนสีเขียวที่เขาได้บอกไปเนี่ยถ้ามันวิ่งย่ำๆถามอยู่เนี่ยมันหมายถึงอาจจะเป็นจุดต่ำสุดณ cycle นั้นๆหรือช่วงเวลานั้นๆเพื่อรอการสะสมพลังในการเติบโตไป ยังโซนสีแดงๆนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าเรายังไม่ได้ไปสู่โซนสีแดงๆเลย ซึ่งจะเป็นจุด top สุดของ cycle หรือเป็นจุดที่น่าจะควรขายทำกำไรออกมานั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้เราเพิ่งจะย่ำฐานอยู่เลย แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะย่ำฐานไปอีกนานแค่ไหน เพื่อนๆลองมองจากในอดีตเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในโซนสีเขียวมาเป็นช่วงเวลาที่นานพอสมควรมากๆ ซึ่ง มันเราก็ไม่ได้ตอบได้ว่ามันจะต้องกลับไปเลยนะ หลังจากเนี้ยนะ ซึ่งถ้าเทียบกับในอดีตมันก็ค่อนข้างที่จะย่ำอยู่นานพอสมควร ซึ่งสะสมหรือใช้เวลานานพอสมควรแล้วเราก็ไม่สามารถหรือผมไม่สามารถตอบได้ว่า มันจะใช้เวลาอีกนานแค่ไหน หรือมันจะต้องกลับตัวได้เลยนั่นเอง ฉะนั้นเพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาในมุมมองของตัวเองนะครับ โอเค ต่อไปมาดูในส่วนของคุณเทปเด็กนะครับ เขาได้เอากราฟและก็ในส่วนของโมเมนตัมจากฟิโบนัชชีมาให้ดูเนาะ ในส่วนของปี สองพันสิบเจ็ด จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีออกมา test แนวรับฟิโบที่ หนึ่งจุดสองเจ็ดสอง และ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด และปัจจุบัน หนึ่งจุดสองเจ็ดสอง และ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ซึ่งมันได้มีการทำ bearish divergence เช่นเดียวกันในช่วง cycle แรก bearish divergence และกราฟก็ได้มีการไป test แนวต้าน Fibo ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เช่นเดียวกัน ตอนนี้เราก็ได้มา test แล้ว แล้ว อาร์ เอส ไอ ก็ได้มา test เหมือนกัน ตอนนี้ก็มา test มา test เป็นเหมือน double bottom นะครับ มาเด้งปุ๊บ เด้งชนแนวรับ แล้วก็เด้งขึ้นเลย แล้วอันนี้มีมา test อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยได้มีการกลับตัวเลย ปัจจุบันเราเด้งมา test แล้วกำลังเด้งขึ้นแล้ว หรือว่า อาร์ เอส ไอ จะเด้งกลับลงมา test อีกรอบหนึ่งเพื่อกลับตัว ก็ยังเป็นไปได้อยู่ แค่เขามองว่าตอนนี้มันแค่อาจใช้เวลานานกว่า อดีตนิดหน่อยนะครับ ดูจากในโซนของโซนสีฟ้าๆก็ได้ สีน้ำเงินก็ได้ ในช่วงนี้เนี่ยมันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็มีการกลับตัวเลย ทะลุกรอบสีฟ้าออกไปเลย ตรงนี้เนี่ยอาจจะใช้เวลายืดยาวกว่าหน่อยเท่านั้นเองนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูในส่วนของ total market cap นะครับ ว่าในส่วน short term เนี่ย total market cap ก็ยังคง เริ่มมีเงินไหลเข้ามาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ แมค ดี ก็ได้มีการตัดขึ้นเหนือศูนย์แล้ว อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่ได้อยู่โซน overbought เลย ยังมีโอกาสอยู่ที่ total market cap เนี่ยจะไป test บริเวณแนวต้านสำคัญที่ สองจุดหนึ่งสี่ โดยประมาณยังเป็นไปได้อยู่นะครับ เนื่องจากในส่วนของดัชนีดอลลาร์นะครับ ได้มีการปรับตัวลดลงอย่างชัดเจนเป็นเทรนขาลงเลยนะ อันนี้ sideway sideway ปรากฏว่าปรับตัวลดลงเลยนะครับ ฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับ cryptocurrency แล้วก็บิตคอยน์ของเรานะครับ เนื่องจากเขา เรียกได้ว่าไม่ผ่านแนวต้านสำคัญเนาะบริเวณนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับมา test แนวต้านไม่ผ่านตอนนี้ sideway ไปเทรนขาลงแล้วหลุดฮวบจาก trend line ขาลงลงมาอย่างชัดเจนเลยนะครับ ฉะนั้นก็ ถือได้ว่าเป็นเรื่องดีของ cryptocurrency นะครับที่จะมีโอกาสในการกลับตัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆและสิ่งสำคัญเลยที่น่าจับตาในวันนี้นะครับก็คือมี whale หรือวาฬตัวหนึ่งนะครับได้มีการช้อน Ethereum เข้าไปกว่า แปดหมื่นสองพัน Ethereum หรือราคาประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าล้านดอลลาร์เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นปริมาณธุรกรรมที่ เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับเนี่ยจาก address ตรงนี้ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะมากๆขณะราคา Ethereum ปัจจุบันเนี่ยหรือราคาประมาณตีไปกลมๆเลยครับที่ประมาณ สามพัน ยู เอส ดอลลาร์โดยประมาณมี whale หรือวาฬได้ช้อนซื้อไปปริมาณที่เยอะพอสมควรฉะนั้น มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับ Ethereum หรือเปล่าหรือ whale หรือวาฬเนี่ยเขาได้มองเห็นอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับ Ethereum ในอนาคตหรือเปล่า เนื่องจากตอนนี้เนี่ยในส่วนของ แมค ดี ก็ได้ตัดขึ้นเหนือศูนย์แล้วในส่วนของ Time Frame สี่ ชั่วโมง แต่เราลองมาดูใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้างนะครับ เราก็มาจับตาดูกันต่อไปว่าจะมีโมเมนตัมในการกลับตัวสูงขึ้นหรือเปล่า หรือจะไป break trend line ที่บริเวณแนวต้านสำคัญที่ สามพันหกร้อยห้าสิบเก้า ได้หรือเปล่า อันนี้เราต้องมาลุ้นแล้วก็จับตาไปด้วยกันนะครับ แต่ว่า แมค ดี ก็เริ่มที่จะตัดขึ้นแล้วนะในส่วนของ Time Frame Daily นะครับ ฉะนั้นรอจับตา Ethereum ต่อไปนะ ตอนนี้เขาได้มา test แนวรับสำคัญแล้วเขาไม่หลุด มีการพุ่งขึ้นไปของราคา ฉะนั้นใน short term ก็อาจจะมีการ sideway พักตัวแบบนี้ไปก่อนก็เป็นไปได้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยสำหรับ Ethereum นะครับ แล้วมาดูในส่วนของ Bitcoin กันบ้างนะครับ Bitcoin เนี่ยเรียกได้ว่าในส่วนของ Time Frame Day เนี่ยได้มา test แนวต้านสำคัญแล้วนะ ซึ่งใกล้ที่จะเบรกแล้วนะ เนื่องจากในส่วนของ แมค ดี เนี่ยเพิ่งที่จะตัดกันในส่วนของวันนี้ โมเมนตัมก็เริ่มอ่อนตัวลงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จากสัญญาณ แมค ดี เนี่ยครับภูเขาเริ่มอ่อนตัวลงขณะที่ราคาต่ำลงต่ำลงเนี่ยต่ำลงต่ำลงต่ำลงภูเขาเริ่มอ่อนตัวลงอ่อนตัวลง จนเริ่มมาเขียวแรกแล้วนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรารอปิดแท่งวันนี้แล้วถ้ามันเขียวแรกแบบนี้ก็เริ่มมีแนวโน้มที่จะน่าสนใจรวมถึง อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame Day เนี่ยได้เบรกจุดกึ่งกลางของโมเมนตัมออกมาแล้ว ฉะนั้นในวันนี้ก็อาจจะเป็นการพักตัวของ อาร์ เอส ไอ ลงมา ราคาก็จะอาจจะเป็นการ sideway พักตัวอยู่นั่นเอง แล้วพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันในส่วนของสัญญาณ option อาจจะมีข่าวดีก็ได้ที่ บี ที ซี จะเบรกขึ้นไป test แนวต้านที่ สี่หมื่นห้าพัน โดยประมาณก็ยังเป็นไปได้อยู่ แล้วเราลองมาดูใน short term กันนะครับ โอเคใน short term เนี่ยเห็นอะไรบ้าง ถ้าเราดูใน short term เนี่ยใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย บี ที ซี แทบจะ break trend line ออกมาแล้ว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ซึ่งเมื่อวานเนี่ยมันได้มาเบรกแล้วมา test แนวต้านสำคัญที่ สี่หมื่นสี่พันสามร้อย แล้วไม่ผ่านได้มีการเด้งกลับมาคืน ตอนนี้ได้มีการพักตัวอย่างชัดเจนนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเนี่ย sideway พักตัวอย่างชัดเจน และก็ยังคงอยู่ใน trend line ขาขึ้นใน time frame สี่ชั่วโมงอยู่เลยแบบนี้นะครับ ยก low ยก low ยก low high สูงขึ้น high สูงขึ้น high สูงขึ้น เป็น trend line ขาขึ้นใน time frame สี่ชั่วโมงอย่างชัดเจน และเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเขาเติบโตเนี่ยเป็น curve เลยนะครับ เป็น parabolic เลยนะครับ จากช่วงที่ผ่านมาเนาะเนี่ยร่วงลงมาแล้วก็เติบโตเป็น curve เลยนะ หรืออาจจะเป็น cup and handle หรือเปล่าเนี่ยใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยก็ยังเป็นไปได้นะครับเนี่ยอาจจะยังเป็นไปได้อยู่นะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังคง sideway อยู่ได้สวยงามและ แมค ดี ก็ยังคงอยู่เหนือศูนย์อยู่ยังไม่ได้ตัดลงแต่อย่างใด อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่ได้ไปโซน overbought เลยนั่นเอง ฉะนั้นผมก็มีมุมมองที่ว่าถ้า บี ที ซี ยัง sideway พักตัวแบบนี้ ก็มีโอกาสในระดับหนึ่งนะครับที่จะไป test แนวต้านถัดไปที่บริเวณราคา สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย โดยประมาณ หรือ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย จนถึง สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย โดยประมาณบริเวณกรอบนี้ยังเป็นไปได้อยู่นะครับ ถ้ายังไม่หลุดบริเวณราคา สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย เนี่ย ถ้ายังไม่หลุดนะ ผมมองว่ามีโอกาสมากๆในวันพรุ่งนี้ที่ บี ที ซี จะกลับตัวเป็นขาขึ้นใน short term อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะกลับ ไม่ได้หมายความว่ามันจะกลับตัวในภาพ long term นะครับ ฉะนั้นอันนี้เป็นมุมมองในการกลับตัวในภาพ short term เท่านั้น แต่ถ้ามันหลุด ก็ยังมีโอกาสกลับลงมา test แนวรับเดิมได้ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย โดยประมาณ และผมมองว่าอาจจะหลุดลงมาอีก เนื่องจากในสัญญาณ option เนี่ยเขาจะต้องมองว่าให้ บี ที ซี เนี่ยราคาต่ำกว่า สี่หมื่นสองพัน ให้ได้ภายในวันพรุ่งนี้นั่นเอง วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นั่นแหละนะครับ ลองมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนหนึ่งของผมเท่านั้น ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกนะครับ ถ้าผมพูดผิดหรืออธิบายส่วนไหนผิด เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลย ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็น แล้วก็ผมเป็นคนตอบเองทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ยังไงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนได้ประกอบการตัดสินใจในการเทรดนะครับ เพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆจะได้ตังค์กันทุกคน แล้วก็อย่าลืมตั้งจุด stop loss อยู่เสมอ และการเทรดฟิวเจอร์ค่อนข้างที่จะอันตราย อย่าลืมวางแผนจำกัดความเสี่ยงนะครับ ไม่งั้นการล้างพอร์ตเนี่ยจะไปหาเพื่อนๆนะ ก็อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผม และดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ